ครับ สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู วิธีการกรีดกาบใบมะพร้าวบอนไซนา เพื่อให้ได้รูปทรงที่สวยงาม เปิดมาศักราชใหม่ก็เพิ่งวันนี้วันแรกนะที่ผมทำ มะพร้าวบอนไซให้พวกเราได้ดูกันนะ ครับ ปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะ รวมทั้ง FC นะที่ติดตามการทำงานเกี่ยวกับบอนไซของผมนะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้ร่ำรวยนะ เจ็บอย่าให้ได้ไข้อย่าให้มีนะ ขอให้ ร่ำรวยร่ำรวยนะ ปีนี้เป็นปีมังกรทองด้วยนะ ก็ทุกคนก็คงจะ ดีขึ้นนะฮะปีนี้ก็คงจะดีกว่าปีที่แล้วๆมาครับ ปี 2567 นี้นะฮะ ก็ขอให้ทุกคนปังๆนะฮะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะ ต้นมะพร้าวบอนไซต้นนี้นะฮะนานแล้วที่ผมไม่ได้กรีดกาบใบ นะน่าจะอยู่ประมาณสัก น่าจะอยู่ประมาณสักสองเดือนประมาณนี้ เนี่ยนะก็ได้รูปทรงที่สวยงามนะฮะกะลาก็เป็น กะลามะพร้าวพวงร้อยนะฮะ จะเป็นกะลาค่อนข้างกะลาเล็ก นะแต่สวยงาม เรามาสังเกตตรงนี้นะฮะ <coughs> โทษทีครับ เราจะสังเกตตรงนี้เรามาสังเกตตรงนี้นานแล้วที่เราไม่ได้กรีดกาบใบ นะถ้าเราปล่อยไว้เนี่ย ต้นมะพร้าวต้นนี้ก็จะสูงนะ จะไม่เป็นฟอร์มมะพร้าวบอนไซที่สวยงาม งั้นเราก็ต้องมากรีดกันนะเครื่องมือในการกรีดกาบใบก็มีคัตเตอร์นะฮะคัตเตอร์ปลายคัตเตอร์จริงๆต้องให้เป็นแบบนี้นะคมๆ แหลมๆคมๆอย่างเงี้ย นะให้คมปี๊ดเลยนะ แล้วก็อันที่สองก็มีแหนบเอาไว้ช่วยจับเนี่ย แหนบนี้ไว้แหนบ ที่ไว้ทำกับมะพร้าวบอนไซโดยเฉพาะเลยนะ นี่จะเป็นสเตนเลสนะ เนี่ย ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ นี่นะฮะตรงนี้ ที่คราวที่แล้วที่เรากรีดไว้นี่มันดูไม่สวยงามนะ คือมันเพิ่มจำความสูงขึ้นมาแล้ว เราก็ต้องกรีดเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เนี่ย ไอ้ใบนี้กรีดใบนี้เราก็กดนี่ลงก่อน นี่นะฮะ แล้วก็เลยกรีดเลย ต้องระวังนะต้องใจเย็นๆ อย่าให้มือไปโดนนะอย่าไปกรีดโดนก้านใบ ไอ้ตัวที่เป็นใกล้ๆยอดนะฮะเดี๋ยวมันจะมีตำหนินี่นะเรากรีดออกไปเลยครับ ตรงนี้ก็เฉือนออกไปเลยนะ เนี่ยออกไปเลยฮะ เสร็จแล้วเราหมุนมาด้านนี้ กรีดเก็บงานเดิมนิดนึงนะ ให้มันดูสวยงาม พอเรากรีดเสร็จนะฮะ เราก็มาดัดใบมาหน่อยกันแล้วกันนะ เนี่ยกรีดออกเลยนะเนี่ย แล้วก็มาดัดเนี่ยนะเนี่ยดัด ดัดได้ เนี่ยอันนี้ก็กรีดแล้วก็ดัดมันหน่อยนะ เนี่ย นี่เลย อันนี้ก็เรียกกรีดเก็บงานนะเก็บงานเดิม ที่เราทำไว้เนี่ยกรีดออกเลยนะฮะ เสร็จแล้วตรงนี้ฝั่งนี้เราก็กรีดออกเลยนะเนี่ย กรีดเลย แล้วเราก็จะได้มะพร้าวบอนไซที่ฟอร์มที่สวยงามนะ ได้ตามมาตรฐานที่เขาทำทั่วไปกันนะ เนี่ยกรีดออกเลย เนี่ยกรีดออกเลยนะ เราสามารถสังเกตดูเวลาเรากรีดเสร็จมันจะชาติเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้เนี่ยด้านนี้ ด้านนี้ก็กรีดเลย ใช้แหนบจับก็ได้ไม่เนี่ยนี่นะแหนบใช้จับ จับนี่แล้วก็กรีด อันนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยใช้แหนบจับมันจะง่ายเลยนะ เนี่ยง่าย เดี๋ยวมาดูด้านนี้ ถ้ามีดมันคมมันทำง่ายนะมัน ถ้าไม่คมมันจะลำบากมันจะเป็นแผลกับ ก้านหรือใบอื่นกิ่งอื่นใบอื่นนะ เนี่ยนี่เรากรีดออกมาเลยปึ๊บทีเดียวเลย ยาวเลยนะนี่มานี่เลย แล้วก็ใช้แหนบจับ เนี่ยเห็นไหมฮะ นี่เลย หมุนมาเรื่อยๆหมุนมาตรงนี้ หมุนมาด้านฝั่งนี้ เสร็จใบเรากรีดเสร็จใบมันก็ดัดหน่อยนะดัดมานี่เลย นะครับฝั่งนี้ เห็นไหมฮะ ฝั่งนี้ เนี่ยเรากดลงมาหน่อยเนี่ยมองเห็นใช่ไหมฮะ นี่เราก็กรีดเลย กรีดลงมานี่เลย เวลากรีดต้องมือค่อยๆนะฮะเดี๋ยวไปโดน เดี๋ยวจะไปโดนก้านมะพร้าวก้านหนึ่งฝั่งหนึ่ง กรีดกาบจะไปโดนก้านอย่างเงี้ยเนี่ย ก็ต้องระวัง เนี่ยพอตรงนี้มันจับยากใช่ไหมตรงนี้จับยาก เราก็ใช้แหนบจับ นี่แล้วก็กรีดลงมา มือเบาๆ ไม่ยากไม่ยากฮะเนี่ย ตามเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะ เกลี้ยงเกา เกลี้ยงเกาแล้วก็ดัดไปมาหน่อย กดลงมานิดนึง เนี่ย ไม่หักง่ายนะฮะเนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ย จะสวยงาม ตามท้องเรื่องเลยเนี่ยกรีดลงมาอีก สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ นี่ก็ดัดมาหน่อย จะได้มองเห็น กรีดเลย กรีดเลยครับท่านเนี่ยกรีดลงมาเลย เนี่ย เนี่ย นี่กรีดลงมาเลย กรีดมาเลยมือเบาๆ เนี่ยมือเบาๆ เบาๆเบาๆเนี่ยมือ นี่มือเบาๆ กรีดเลยฝั่งนี้เหมือนกันเนี่ย เอาจะได้มองเห็นผมจับด้านนี้ เนี่ย เอาแหนบก็ได้เนี่ย แหนบก็ได้จับนะ เนี่ย หัดทำนะเพื่อนๆหัดทำหัด ศึกษาดูว่ามันเป็นยังไงมายังไงเนี่ย เนี่ยมันมาแล้ว เนี่ยเราก็กดมันนี่มันหน่อยเนี่ย เนี่ยลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้วเดี๋ยวค่อยกรีด นี่เฉือนทิ้งเลย นี่เฉือนทิ้งเลยเนี่ย เฉือนทิ้งเลย เนี่ยแล้วก็มาดัดใบมาหน่อยหนึ่งปึ๊บเนี่ย ดัด เนี่ยเห็นไหม เป็นยังไงเพื่อนๆมันก็จะสวยงาม มันไม่สวยตรงนี้ก็เก็บมานิดนึงเนี่ยเก็บมานิดนึง อย่าให้มันเป็นขุยๆนะฮะให้มันลงมาเรียบๆลงมาเรียบๆเนี่ยเรียบๆอย่าให้เป็นขุย เนี่ยมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เฉือนทิ้งเลยเนี่ย เห็นไหม เนี่ยแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ สังเกตดูไหมฮะเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย มันจะสวยงามนะ เนี่ย ตรงนี้ ก็อีกหน่อยนึง ลงมาอีกหน่อยนึงนี่ลงมาอีกหน่อยนึง นี่ โอ้ เนี่ย เห็นไหมลงมาอีกหน่อยนึง เนี่ยเสร็จแล้วเพื่อนๆอย่าลืมนะ ว่ามีดที่เพื่อนๆใช้ทำมันจะต้องคมนะถ้าไม่คมเนี่ย เสียหมดแล้วเนี่ย ผมยังค่อยๆทำเลยผม กลัวมันเสีย เรา โอ้ เห็นเพื่อน เนี่ยเบาๆนะ อันนี้มันอ่อนไหวมากเลยนะในยอดมะพร้าวเนี่ย มันไม่เหมือนอย่างอื่นนะเนี่ย พอไม่ได้ปุ๊บมันฟ้องเลยนะเนี่ย เป็นตำหนิเลยผมแล้วก็กลัว เนี่ย เสร็จเรียบร้อยประมาณนี้เสร็จแล้วแล้ว นี่อย่าลืมมัด เพราะวันนี้มันต้นมันยังอ่อนอยู่ ก้านมันยังอ่อนอยู่ นี่กิ่งก้านยังอ่อนปุ๊บมัดอย่างนี้ แล้วก็มัด รอบมาทางนี้ นี่นะ อย่าตึงนะเบาๆ เนี่ยมัดให้มันหลวมๆอย่าไปบังคับยอดมันนะ เดี๋ยวมันจะขึ้นไม่สวยนี่ ครับ เนี่ย ก็ดูดีๆก็เป็นว่าเสร็จแล้ว นี่นะเพื่อนๆนี่นะเสร็จแล้วนะฮะครับ นะ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ จะได้มีสิ่งดีๆมาให้พวกเราได้ดูกันนะฮะ นี่เริ่มต้นศักราชใหม่ก็ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามนะฮะ จะได้มีกำลังใจในการทำงานให้พวกเราได้ดูนะฮะ จะได้มีผลงานใหม่ๆให้พวกเราได้ดูกันนะ ครับ สวัสดีครับ